รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสาย รอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวาย รู้ดีค่าตัวยังน้อยไป แต่ฉันเป็นทีมเดียวที่รอ ได้ยินไหมเปเช รอนานแล้วนะ ใจอ่อนสักทีสิ และนี่ก็คือบทเพลงที่เด็กผีอยากจะมอบให้กับดีลที่กลายเป็นมหากาพย์จนบางคนนอนรอกันทั้งคืนก็ยังไม่มา ก็เลยทำให้เด็กผีเริ่มกังวลใจกันแล้วว่ามานูเอล อูการ์เต้จะย้ายมาแมนยูกี่โมง เพราะฉะนั้นเราไปดูอัปเดตล่าสุดกันหน่อยว่าดีลนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิปนะ แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนก่อนนะครับ เริ่มจากฟาบริซิโอ โรมาโนที่ออกมายืนยันว่าอูการ์เต้ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับแมนยูมาตลอดในตำแหน่งกองกลาง แม้จะมีข่าวในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าทัพปีศาจแดงจะออกจากการเจรจาในดีลนี้เพื่อไปหาเป้าหมายอื่นมาแทนแต่อูการ์เต้ก็ยังคงรอให้ดีลนี้เกิดขึ้นอยู่ และการเจรจาระหว่างสองสโมสรก็ยังคงดำเนินต่อไป ดำเนินมาหลายหลายวันหลายสัปดาห์แล้ว เมื่อไหร่มันจะได้ข้อสรุปสักที ซึ่งทางฝั่งฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กจากสกายสปอร์ตเยอรมันก็รายงานตรงกันว่าตอนนี้ดีลของอูการ์เต้กำลังอยู่ในช่วงการเจรจาขั้นสูงระหว่าง2ทีมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบซื้อขาดหรือการยืมพร้อมออปชั่นบังคับซื้อขาดและจะต้องมีการชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชัดเจนด้วยเพื่อให้ดีลเสร็จสมบูรณ์ซึ่งตอนนี้ข้อตกลงยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ทั้งสองสโมสรกำลังพยายามทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น เนี่ยเปเชก็อยากขายแมนยูก็อยากได้ เอาสักทีสิ <laughs> ปล่อยมาสักทีเถอะตลาดจะปิดแล้วให้มันทันเกมแดงเดือดได้ไหมกองกลางกูจะได้แน่นๆเดี๋ยวแพ้เขาอีกและยังรวมไปถึงสื่อต่างๆจากฝรั่งเศสและอังกฤษก็พร้อมใจรายงานข่าวนี้โดยเฉพาะนักข่าวสายเปแอสเชกับแมนยูอย่างเช่นเบนจามินคอเรสจากเลอปาริเซียงหรือร็อบดอสันจาก ESPN ที่ออกมาบอกว่าดีลของอูกาเต้ใกล้จบแล้วซึ่งจะจบแบบไหนทั้งสองทีมโอเคหมดไม่ว่าซื้อขาดถาวรยืมตัวบวกออปชั่นหรือยืมตัวบวกบังคับซื้อขาดแต่สิ่งเดียวที่ทั้งสองทีมให้ความสำคัญนั่นก็คือตัวเลขในเรื่องของค่าตัวที่แมนยูไม่อยากจ่าย51ล้านปอนด์และต้องการจ่ายแค่42ล้านปอนด์เท่านั้นเซอร์จิมกับทีมงานหลังบ้านใจแข็งเอาไว้นะอย่าไปยอมเขาง่ายๆนะ ดีลก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ยอมเขาเราได้มาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคราวนี้ห้ามยอม ส่วนรายงานข่าวที่ทำให้เด็กผีตาสว่างในช่วงดึก จนบางคนยอมโต้รุ่ง เพราะหวังว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องมี Here we go แน่ๆ ก็มาจากฟาบิดฮอกินนักข่าวของ RMC Sport ที่รายงานว่าเปเชเริ่มใจอ่อนยอมที่จะลดเพดานค่าตัวลงมาแล้ว แต่ก็ยังไม่อยากที่จะเสียอูกาเต้ในราคาที่น้อยเกินไป เพราะพวกเขาซื้อนักเตะมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนในราคา 51 ล้านปอนด์พอดี เลยอยากขายเท่าทุน โอ้โห เปเช บางทีมันก็มีค่าสึกหรอบ้างสิ มึงใช้งานไปแล้วหนึ่งฤดูกาลน่ะแล้วนักเตะก็ไม่ใช่ตัวหลักอะไรขนาดนั้น ลดสักนิดนึงได้ไหมเล่าจะได้คุยกันง่าย เด็กผีก็ รอนานแล้วเนี่ย และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในดีลของมานูเอล อูกาเต้กับแมนยูนะ เมื่อคืนนี้พี่อ้นหลับไปตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง ก็คิดว่าตื่นเช้ามาคงจะดีลดัน Here we go จบสักที สรุปสุดท้ายเข้าสู่บ่ายของอีกวันแล้ว ยังเงียบอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานหลังบ้าน ถ้ายื้อกันมาได้ขนาดนี้แล้ว ก็อย่าไปยอมเปเอชเชง่ายๆแต่ขออย่างเดียว สักประมาณวันอาทิตย์เนี่ยให้อูกาเต้ย้ายมาสักทีเถอะ มีเวลาซ้อมเตรียมตัวสัก 4-5 วันก่อนเล่นแดงเดือดก็ยังโอเคนะ อ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงดิวอูกาเต้จะจบเมื่อไหร่จบแบบไหน แล้วแมนยูจะจ่ายค่าตัวเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ